ก็มีพรรคโน้นพรรคนี้มาหาผมเยอะแยะเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้คุยอะไรเรื่องนั้น แต่ว่าก็มีการปรารภกันว่า เขา พรรคโน้นมาจะให้อย่างโน้นจะให้อย่างนี้อะไรทำนองนี้พูดกัน
มีการเสนอทั้งจังห้วัด 200 ล้านนี่จริงไหมคะพี่
อันนี เป็นการโอ้ยอันนี้ไม่มีหรอกก็มีแต่พรรคโน้นบอกมานะมาอยู่ด้วยกันนะจะช่วยเงินช่วยทอง
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิตเข้าใจข่าวทุกประเด็น เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบัน ร่วมสร้างประเทศไทย ด้วยอำนาจของประชาชน
In movement.
จริงๆพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นพรรคที่เพิ่งเกิดนะครับมันเป็นดำรินะครับของกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งนะครับมานานแล้วนะครับว่าจะตั้งพรรคขึ้นมานะครับเพื่อสำรองเป็นอะไหล่ให้กับนายกรัฐมนตรีในวันที่มีการเลือกตั้งนะครับ ในวันนี้ก็ชัดเจนครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับสิ่งที่คุณชวนสัมภาษณ์ไปนะครับปรากฏว่ามันก่อให้เกิดเป็นคลื่นเหมือนก้อนหินที่โยนลงไปในบ่อน้ำนะครับเกิดคลื่นที่ขยายวงอย่างกว้างขวางนะครับ โดยเฉพาะนะครับคนที่คุณชวนเอ่ยถึงนะครับตอนนี้อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับจริงๆแล้วคุณชวนไม่ได้เอ่ยนะครับว่า นักการเมืองเพื่อนนักการเมืองคนนั้นคือใครนะครับแต่ในที่สุดนะครับนักการเมืองคนที่คุณชวนเอ่ยถึงก็เปิดตัวออกมาครับเขาไม่ใช่ใครอื่นครับเป็นคนเก่าแก่ของพรรคประชาธิปัตย์ครับก็คือคุณชุมพลกาญจนะนะครับหลายคนเลยรู้จักในฐานะที่เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อคนหนึ่งนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับครับคุณชุมพลกาญจนะเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี้ยท่านไปเป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็หนีบลูกสาวไปด้วยลูกสาวเนี่ยนะฮะก็เป็นสสในปัจจุบันเนี่ยนะครับของพรรค ประชาธิปัตย์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับท่านก็ออกมาบอกว่า จริงๆแล้วตนกับคุณชวนเนี่ยนะครับเป็นคนที่สนิทสนมกันและก็เคารพนับถือนะคุณชุมพลนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวว่า รู้สึกเนี่ยนะครับเคารพนับถือคุณชวนเนี่ยเหมือนพ่อเหมือนพี่นะครับนะฮะที่เคยร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองในนามพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดและโดยเฉพาะนะครับในอดีตเนี่ยในยามที่คุณชวนเนี่ยเดินทางกลับจากกรุงเทพนะครับปกติคุณชวนเนี่ยนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆท่านจะไม่ขึ้นเครื่องบินนะฮะท่านจะกลับ ทาง รถยนต์นะฮะท่านจะใช้รถตู้ของท่านนะครับกลับจากกรุงเทพเพราะจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนนะครับสมาชิกพรรคต่างๆในจังหวัดต่างๆและประชาชนในจุดต่างๆด้วยคุณชุมพลเนี่ยนะฮะก็ได้บอกว่า ปกติท่านกลับไปจังหวัดตรังเนี่ยท่านก็จะแวะที่สุราษฎร์นะครับแล้วก็แวะมาหาผมมากินข้าวกับผมเป็นประจำเรียกว่าเคารพนับถือเป็นเหมือนญาตินะครับตัวคุณชุมพลบอกว่าเป็นเหมือนพ่อนะครับมีวันหนึ่งผมป่วยนะฮะซึ่งก็เป็นประเด็นที่ตรงกับที่คุณชวนสัมภาษณ์ ผมป่วยนะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคุณชวนก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับผมก็ได้พูดกับคุณชวนบอกว่าได้เล่าถึงความในใจนะครับตอนนั้นบอกมีความหนักใจเหลือเกินนะครับหลายเรื่องในพรรคประชาธิปัตย์นะครับเหมือนต่างคนต่างอยู่นะครับมีความเห็นแตกแยกกันเยอะลูกสาวผมที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์หลายปีมาก็บอกว่าอยู่แล้วไม่มีความสุขนะครับเพราะภายในพรรคนะครับมีลักษณะเป็นกวนเป็นก๊กนะครับทำให้เขาไม่สบายใจ ผมจึงได้บอกคุณชวนบอกว่า ลำบากใจมากนะครับตอนนี้นะฮะคือตอนนั้นคุณชุมพลที่ป่วยเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจไปอยู่พรรคไหนนะฮะ บอกว่าผมเนี่ยลำบากใจมากมีพรรคการเมืองมาคุยกับผมหลายพรรคมากนะครับมีการเสนอเงินทองให้ผมนะครับ มีการพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองให้ผมนะฮะแต่ผมยืนยันนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องหลัก200ล้านนะครับและคุณชุมพลเองก็ได้บอกนะครับกับคนที่มาทาบทามนะครับหลายคนหลายพรรคบอกว่าผมเองเนี่ยอยู่พรรคประชาธิปัตย์มา30กว่าปีนะครับผมจำได้ไม่มีวันลืมนะครับผมไม่เคยนะครับที่จะไปรับเงินรับทองจากใครนะครับผมมีแต่ให้ครับคนในพรรคประชาธิปัตย์รู้ดีผมมีแต่ให้ผมไม่เคยรับเงินจากพรรคด้วยนะครับผู้สื่อข่าวถามว่าข่าวที่ระบุถึงเรื่องเงิน200ล้านนะครับที่นายชวนพูดถึงนั้นนะครับสงสัยคุณชวนอาจจะประเมินเอานะครับแต่ตนไม่ได้บอกคุณชวนนะครับเรื่องเงิน200ล้านเพียงแต่บอกว่ามีการซื้อขายกันเยอะและก็มีคนมาชวนเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองกับตนนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อออกบอกว่าที่มีการเสนอให้เงินนั้น และมีข้อเสนอบอกว่าให้กวาดสสให้ได้ทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็จะได้เป็นรัฐมนตรีนะครับคุณชนพลบอกว่าเรื่องนี้นะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่าจะช่วยเงินใช้ทองนะครับแต่ตนบอกว่าต้องปรึกษาครอบครัวก่อนปรึกษาลูกก่อนว่าจะเอาอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องที่ผมหนักใจที่สุดนะครับครับคือ ท่าทีของคุณชุมพลเนี่ยก็ค่อนข้างชัดว่า นะครับเป็นประเด็นที่ตรงกับคุณชวนนะครับได้เปิดเผยว่ามีหลายพรรคการเมืองไปทาบทามจริงและก็มีการพูดคุยถึงเรื่องผลประโยชน์จริงนะครับแต่คุณชุมพลเนี่ยปฏิเสธเรื่องจำนวนเงิน200ล้านและก็ ระบุว่าเรื่องจำนวน200ล้านเนี่ยคงเป็นเรื่องที่คุณชวนประเมินเอง <laughs> เรื่องนี้ใหญ่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะการพูดว่าคุณชวนประเมินเองเนี่ยโดยนัยยะมันก็คือหมายถึงคุณชวนมโนเองแหละครับครับอันนี้คงเป็นประเด็นที่คงมีการตอบโต้กันต่อนะครับจากนั้นนะครับ เมื่อคุณชวนกลับไปแล้วนะครับเมื่อถึงวันหนึ่งที่ผมตั้งตัดสินใจนะครับไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับผมก็ได้เขียนจดหมายลาคุณชวนนะครับคุณชุมพลบอกว่าผมไม่กล้าไปหาท่านนะครับเพราะผมเป็นคนเคยกินเคยอยู่ด้วยกันนะครับผมมาอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับผมมีความสุขนะครับได้เจอเพื่อนเก่าๆที่มีรวมการทางการเมืองเหมือนกันนะครับได้ร่วมกันทำงานเหมือนพี่เหมือนน้องไม่มีอะไรอย่างอื่นนะครับมาที่นี่ก็ไม่ได้เงินได้ทองนี่ก็เป็นการพูดนะครับของคุณชุมพลกาญจนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงดูนะฮะว่า สิ่งที่คุณชุมพลพูดนะครับว่า ในประเด็นที่ตอบโต้ในประเด็นที่คุณชวนเปิดมาว่ามีการซื้อขายกันนะครับมีการให้เงินให้ทองกันถึง200ล้านครับเราไปฟัง บทสัมภาษณ์ของคุณชุมพลพร้อมๆกันครับ
ก็เป็นกอ เขาไม่สบายใจ เขาไม่อยากอยู่เลย ผมก็ปรารภกับท่านชวนว่า สงสัยผมก็น่าจะลำบากใจนะ วันนี้ก็หมายพรรคการเมืองก็มาคุยกับเราเยอะแยะหมด นะ เรื่องเงินเรื่องทองผมบอกได้เลยว่าคนอย่างผมอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ผมจำได้ไม่มีลืมมีแต่ให้กับให้ ไม่เคยได้เงินจากพรรคอยู่พรรคมา30 ปี มีแต่ให้กับให้
แล้วที่ 200 ล้านนี่คือมาจากไหนคะที่ท่านชวนพูดอะค่ะ
อันนี้ท่านก็อาจจะปรารภเรื่องเอ๊ะพรรคโน้นเขายังไงมั่งพรรคนี้ยังไงมั่ง
แต่พี่บอกท่านหรือเปล่าคะเรื่อง200 ล้านนะคะ
ไม่ได้บอกท่านนะครับเพียงแต่ว่าบอกว่า ต่อไปนี้มีการซื้อกันเยอะแยะนะ
อืม
บอกว่ารู้สึกมันจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะมันจะมีการซื้ออะไรกันก็มีพรรคโน้นพรรคนี้มาหาผมเยอะแยะเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้คุยอะไรเรื่องนั้นแต่ว่าก็มีการปรารภกันว่า เขา พรรคโน้นมาจะให้อย่างโน้นจะให้อย่างนี้อะไรทำนองนี้พูดกัน
มีการเสนอทั้งจังห้วัด 200 ล้านนี่จริงไหมคะพี่
อันนี เป็นการโอ้ยอันนี้ไม่มีละก็มีแต่พรรคโน้นบอกมานะมาอยู่ด้วยกันนะจะช่วยเงินช่วยทอง มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่มีตรงนั้น แล้วก็
แล้วพี่รับปากกับท่านชวนว่าไม่ย้ายเหรอคะหรือยังไงคะตอนแรก
คนอย่างผม พูดอย่างนี้ผมบอกว่าผมเองเนี่ยหนักใจเดี๋ยวต้องรอปรึกษาครอบครัวลูกสาวก่อน ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า ดูไปดูมาแล้วลูกสาวเขาหนักใจก็อย่างนั้นก็มาด้วยกัน ผมเขียนจดหมายลาท่าน ไม่กล้าไปหาท่านเพราะคนเคยกินเคยอยู่ด้วยกัน นะก็เขียนจดหมายไปลาท่าน
นานหรือยังคะที่เขียนเวลา
เขียนจดหมายไปลาท่านก็นานแล้วเหมือนกันแหละนะฮะ เขียนจดหมายไปลาท่านแล้วก็มาที่นี่นะมาที่นี่ก็บอกแล้วว่า มาที่นี่มันมีความสุข มีความสุขได้เจอพรรคพวกเก่าๆเรามาอยู่ที่นี่ มีอุดมการณ์ทางเมืองเหมือนกันเอ้ามาร่วมกันทำงานในพี่ในน้อง ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่น มาที่นี่ก็ไม่ได้เงินไม่ได้ทองครับมีแต่หมดครับ
แล้วตัวเลข200 ล้านที่ท่านชวนพูดนี่มันมาจากไหนคะพี่
อันนี้ท่านก็อาจ จะประเมินเอานะท่านอาจจะประเมินเอ๊ะพรรคโน้นเข้ามาอย่างนั้นพรรคนี้มาอย่างนี้อะไรทำนองนั้นครับ
ท่านผู้ชมครับนะครับฟังแล้วใช่ไหมครับจากปากของคุณชุมพลกาญจนะนะครับ ที่ออกมานะครับ ให้ความเห็นในกรณีที่คุณชวนพูดพาดพิงถึงนะครับประเด็นก็เป็นประเด็นที่ตรงกันอยู่ว่าจริงๆแล้วนะครับการย้ายพรรคนั้นนะครับการที่นักการเมืองท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยนะครับจะไปนะครับ อยู่พรรคโน้นพรรคนี้นะครับมีการเจรจาต่อรองกันจริง อันนี้คุณชุมพลยอมรับนะครับมีการพูดถึงเรื่องไปที่พรรคโน้นแล้วนะครับจะได้รับการสนับสนุนเป็นเงินเป็นทองนะครับมีการพูดจริงนะครับเพียงแต่ว่าคุณชุมพลเองเนี่ยไม่ได้ยอมรับกรณีตัวเลข200ล้านที่คุณชวนพูดถึงนะครับซึ่งเรื่องนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องที่สองคนรู้นะครับว่าใครพูดจริงพูดเท็จนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็ นำไปคิดไปพิจารณาเอาเองนะครับระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนครับสักวันหนึ่งนะครับความจริงคงปรากฏครับ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ